4 ประตูนะครับ เลขไมล์หลักหมื่นค่างวดหลักพันแค่นั้นนะครับสำหรับเจ้า โตโยต้าไฮลักซ์รีโว่ Double Cab 2.4 J พัทปี 2017 นะครับ ราคาเป็นแค่ 329,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีค่างวด 5,000 กว่าบาทแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวพามาชมความสวยความเดิมของคันนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับ ทุกอย่างนะครับ ไฟหน้านะครับ เดิมโรงงานกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับผ่อน 5,000 กว่าพี่เฉลี่ยวันละ100กว่าบาทแค่นั้นเองนะล้อนะครับเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับควบยางเปลี่ยนยางมาใหม่ให้แล้ว 4 เส้นนะครับ แล้วก็J พัทนะครับจะเป็นหูกระจกโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวหูกระจกนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูภายใน ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะพี่นะ ภายในได้เบาะผ้าเดิมนะครับ ปุ่ม power mode eco mode นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับพวงมาลัย power airbag 3 ลูกนะครับ เลขไมล์ 99,000 กิโลแค่นั้นเองนะเดี๋ยวนะครับให้ดูเบาะด้านหลังก่อน นี่ครับเราทำการสปาทำการทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเลยนะครับคันนี้นะรถปี 2017 นะครับแบบนี้ ใครอยากได้ราคาโปรโมชั่นนะครับ จากราคาเดิม 359,000 นะครับ เอาไปเลยส่วนลด 30,000 นะครับ เหลือ 329,000เครดิตดีค่างวด 5,000 กว่าบาทนะ แต่ถ้าไม่มีเครดิตอาจจะอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆ แค่นั้นนะครับ นี่ครับ เปิดให้ดูห้องเครื่องครับ เดิมๆ นิ่งๆ นะครับ ระบบช่วยเบรก ABS มีนะครับ ปี 2017 นะ 2.4 ดีเซล 150 แรงม้านะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อหาเราที่เบอร์ 081 238 6699 นะครับ หรือจะมาหาเราที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์สาขาสำนักงานใหญ่บ้านนภาครับ